สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเชื่อมต่อกล้องโดรนตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก่อนอื่นเราต้องไปโหลดแอปตัวนี้ก่อนนะครับ แอปตัวนี้ครับ FHFUN เสร็จแล้วทีนี้เราก็ มากดเปิดเครื่องโดรนของเรานะครับ เสร็จแล้วนี้เราก็ มากด Wi-Fi แล้วก็รอ Wi-Fi ของกล้องโดรนนะครับ นี่ครับมาแล้วครับนะครับมาแล้วนะครับ เชื่อมต่อเสร็จแล้วนะครับ และนี้ให้เรากดปิดเน็ตของเรานะครับเน็ตเครื่องใครมีเน็ตให้กดปิดเน็ตนะครับถ้าเราไม่กดปิดเน็ตมันจะไม่สามารถดูกล้องได้ครับ เสร็จแล้วอันนี้ให้เรากดมาที่แอปที่เราโหลดมาครับ แล้วก็ รอสักครู่นะครับ ถ้ากดเรากดสตาร์ทนะครับ แล้วนี้ เราก็จะ ใช้ได้นะครับ นี่ครับ อันนี้คือแสงจากกล้องตัวนี้ครับถ้าเราออกไปข้างนอกเราก็จะเห็นครับ ถ้าเกิดเรา จะดู ว่า จะเปลี่ยนกล้องเราก็ทำได้ นะครับให้เราจะเปลี่ยนโหมดไหนเราก็ทำได้ มันก็จะเห็นเป็นแบบนี้ ด้านใต้ก็จะเห็นแต่ตอนนี้ มันมืดเพราะเครื่องผมช้าครับ อ้าว แล้วถ้าจะขยายใช่ไหมครับ ถ้าจะอันนี้คือกล้องล่างพื้นนะครับอันนี้กล้องล่างพื้น อ้าวถ้าเกิดเราจะขยายนะครับให้กดโหมดตรงนี้ครับกดตรงนี้ครับ มันก็จะขยายใกล้ครับถ้าปิดมันก็ ไกลครับ แล้วก็ ถ้าเกิดเราจะ เชื่อมแบบบินนะครับเราก็ทำได้ครับเชื่อมปกตินะครับเดี๋ยวเชื่อมให้ดูครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้ครับ แล้วถ้าเรากดสตาร์ทได้เลยนะครับ ถ้าเรากดสตาร์ทแล้วกล้องโดรนก็ยังเห็นปกตินะครับ โดนในมันไอ้นี่ครับ ครับสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องค้ำจุนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ